เอาให้ได้ทีมเราไม่เคยได้สักที <laughs> โดนอย่างเดียวไม่เคยได้ ค่อยๆนวดกดกดกดดันนะ เออกดอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวหงายท้อง พี่รอเลยเอาสวิง ขาด ว่าแล้ว อะไรวะ อุ้ย หลุดอีกแล้ว ได้ตะเกียบ แตกหมดหลุม โดนสักที น้าตูนโดนนินโฮอีกแล้วครับ <coughs> ไปครับ -5 คะแนน นำมากี่แต้มแล้ว-5 แต้มแล้วเนี่ย เขาให้มาตกปลานิ้นไม่ตกกระโห้ เข้าป่า เขย่าให้วิ่งเขย่าให้วิ่ง
วิ่งไปไหนล่ะ วิ่งไปไหนอีก
เจอนินโห้ยครับ <laughs> เต็มปากวะ ล้างไว้นะ ค่อยไป เขามาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวไอ้คันยาวๆก็ไม่โดน
เหลือ24
ก็บอกว่า
วาง
ลุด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 ขาดลุดขาดหลุดหลุด-10 แต้มนะ หลุดแล้วมั้ง
ไม่รู้
เล่นให้มันอ่อนเลย นวดนวดนวด นินโฮ
ผมไม่เนี่ยคันหักด้วยนะ
ตกปลาผมยังโดน
900อ่ะถ่ายเจ๋งแล้ว
อาทิตย์ที่แล้วผมโดนท่อนไหนท่อนแรกเหรอ คันอะไร อะไรไฮบินเหรอ
ไฮบิน หักตรงข้อพอดีเลย
ข้อแรกหรืออะไร
ด้ามจับเลย
ลำจับ
เหอข้อสุดท้าย
700 800
เฮ้ยข้อสุดท้าย
900รวมส่ง
มันต้องแพงกว่าไม่ใช่เหรอ
880อ่ะถายเจ๋งไอ้เจ๋งถามเลย
ไม่ ไอ้ต้นแค่ข้อแรกก็800แล้ว ไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป ตูดคันกระดกกระดก
ตัวแรกออฟ
หลุดไป3 <laughs> ได้ตัวเดียวได้54ตัวเดียวเต็มปากเลยเหี้ย ตก54ก็ไม่ไหว
กูก็นึกว่าได้เยอะกูไอ้เหี้ยกูโดนหลุดไปตัวไอ้เหี้ยตัวเริ่มเลยตัดกัดจะขึ้นอยู่แล้ววิ่งเข้าตออย่างเดียวเลยจ้ะ
นินโฮครับนินโฮ ครับดูปลายคัน
ไม่ยอมเข้าเลย
ไปนู่นนะ
โอ้จับทีแรกนึกว่าปลานิลออกแม่งกัดปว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 ด
เนี่ยมานี่
ร้อนมือเหี้ย
เอาบุ้งมาบอกบุ้ง
มันตื้อใช่ป่ะตื้อก่อนแล้วค่อยวิ่ง
เหมือนมันน็อกอ่ะ
มันน็อกสับมันน็อกก่อนแล้วแม่งพอทิ้งคันเท่านั้นมันวดเลยอ่ะ
โอ้มันสับเกียร์สองได้ดิขาย
เหมือน วันนั้นเลย
สับเกียร์สองเมื่อไรดิครับ
หลุดขาดหลุดขาดหัก
เข้าไปในปาก
อัดดิอัดให้มันออกดิเขย่าให้มันออกหน่อย อย่าไปแทงมันพี่มิ้นเดี๋ยวมันพวด
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว จับตูดคันนวดๆให้มันเล่นหน่อย นวดๆแล้วปล่อยนวดๆแล้วปล่อย
จะเป็นนวดมันเหมือนกัน
ให้วิ่งให้มันเหนื่อยเลย ค่อยๆกดคันกดตูดนะไม่ใช่ง้างเหมือนรอบที่แล้วนะ กดตูดลงนะ โอ้ยยังไม่ได้เล่นกระโห้มั้งเลยเว้ย ตั้งแต่มายังไม่เคยได้จับเลยคันกระโห้ฟิว
เอาให้จับวะ
ไม่อยากเอาอะเดี๋ยวคันหักไม่คุ้ม
เข้านี่เข้านี่ทุนมานี่แล้วทุนเข้า
เขย่าหน่อย
เอ้ยเนาะ
ออกแล้ว จับตูดเลยงัดเลย งัดนวดเล่น
เฮียได้ปลาเป็นตัวแรกเที่ยง
โอ้ยผมไม่น่ากลับมาจบเลยกลับมาโดนปลาสามไม้จบเลย สะดุด
ไปแล้วสาม กำลังเข้าสาม
ของผมว่ามันเงียบไปเลยแม่งโดนไปทีนึง
ปวด
สะกิด
กระจกเต็มปากเลยสัตว์ตัวเท่าใหญ่กว่าโป้อีกสัตว์ ยายอยากโดนไม่ให้โดนไอ้สัส
ย้ายนั่งข้างกันย้าย
อยากไปเบียดรัศมีให้รวยมั้งเถอะ <laughs> มากี่ครั้งก็เจ็บทุกครั้งอะ
เฮ้ยใครชนะเด็ก
นี่อันนี้-5เนี่ยถ้าขาดเนี่ย-10
เฮ้ยกูอันนี้แชมป์เลยกูบอกอยู่ว่าใครได้กับโฮแชมป์เลยมึงอย่ามา
เอา
นี่ตัวน่ะ
นี่มึงต้องมานี่
ก็นี่ไง นี่บันทอนเขาเล่นปลากันอยู่เนี่ย เนี่ย-5เนี่ยพี่ตูนอ่ะ
ไม่ได้มาทอนเขาเรียกว่าไอ้นี่เว้ยช่วยกันเว้ยอันนี้มันเป็นทีมเวิร์ก
ที่เวิร์ไม่ได้ปลาเข้าอยู่ เอากดไปเลย30 โลตัวเนี้ย เข้าปากมั้งล่ะเงี้ยงวะเนี่ย เดี๋ยวรูแม่งคว้านหลุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวหลุดอีกเยอะ
อยู่ที่ปากคงปากล่าง
แม่งจะเข้าแต่ปากนี่
ลังมันเปล่า
อะไร
อหย่างอ่ะอหย่างวะ
ลวงน้ำเลย
ก่อนตูนผักบุ้งผักบุ้งระวัง
ให้วิ่งออกไปก่อน
ไม่ยอมออก
จับหัวมันขึ้นมาเลย
ตัวขาว
จับหัวมันขึ้นมาเลย พันผักบุ้งตายแล้ว เดี๋ยวมันก็หมด ไม่หมดเราก็หมดอะ มันไม่หมดเราก็หมดอะครับ
อยู่ที่นอนอยู่ข้างปากบุ้งขาวๆอ่ะ
มันแอบมาหลับไง
พักเหนื่อยแป๊บนึง เออดื้อจังว่ามึงเนี่ย
น่าจะตักมันเลยแล้วเมื่อกี้แล้วเผากุ้ง
ไม่ถึงหรอก ไม่ถึง
ฟีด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 
อย่าดื้อดิ
แล้วใกล้ถึง15 นาทีแล้วเพราะว่าตัวนึงเนี่ยหงายท้องแล้ว
โต หงายท้องแล้ว รีบเลย
พี่เอากระชัง ลงน้ำรอเลยสวิง มันเข้าเอง
ลากแม่งเข้าเลยจบ
เฮ้ยเดี๋ยวขาดพี่300แล้วตัวเนี้ย เอาให้ได้เถอะทีมเราไม่เคยได้สักที <laughs> โดนอย่างเดียวไม่เคยได้ ค่อยๆนวดกดตูดกัน กดอย่างนั้นแหละอย่าไปกระชาก เดี๋ยวหงายท้อง พี่รอเลยเอา ไม่หลุดบอกเลย ขาด เอาสวิง ตูดนี่หว่า เอาสวิงจุ่มน้ำรอเลย ให้พี่ตูนลากเข้าเอา นวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมด ฉันมาทำอะไรที่นี่ มาเล่นข้างนอก มันต้องแช่ที่ตักไปเลย เอาลงไว้ดิ ต้องจุ่มไว้เลยค่อยลากเข้าที่ตักเอา อย่างนั้นนี้ไม่ได้หรอก เข้ากกตูดเลยนี่มา บอกให้พี่จุ่มไว้เลยมันตกใจบอกแล้ว นี่ผมตักเองอ่ะ โอ้ เอ้ย จะไปยากอะไร ผมบอกให้จุ่มไว้เลย สุดยอด
นี่
เดี๋ยว
นะตุนนะตุน
ขอเก็บภาพหน่อย เอาขึ้นยังเดี๋ยวแป๊บนึง รูป โอ้ยลืมเอาถุงมาด้วย
เอายัง
ลงไปยัง
<laughs> เอาพอแล้ว
ลงไปยัง
ฮะ
แกะ โอ้โหเราคีบลาก รู้เรื่อง
โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากเลย
กิโลเข้าไปวะเนี่ย
นะครับ
โอ้โห เอาจริง
โอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก <laughs> กิโลเนี่ย20ป่ะ
ได้อยู่20เกินเฮีย
นะครับเล่นวันนี้ ยอดประสบความสำเร็จแล้วไปครับไปตกปลาต่อ
มือแบบไม่
<laughs>